No, I'm not a writer.
Okay.
If I find my way home, yeah. Wouldn't it be crazy?
ใครๆก็อยากสวยอยากงาม แต่เรื่องของความงามนั้นก็แตกต่างกันออกไปในแต่ละท้องที่ ค่านิยมความงามที่หนึ่งก็ใช่ว่าจะงามในสายตาของคนอีกท้องที่หนึ่ง วันนี้เรามาดูรูปแบบความงามของชนเผ่าต่างๆ ว่าพวกเขานั้นมีค่านิยมความงามกันอย่างไร เป็นเรื่องธรรมดาของคนที่ชอบรอยสัก รอยสักไม่ได้ถือว่าแปลก แต่ชนเผ่าเมารีที่อาศัยอยู่ในประเทศนิวซีแลนด์นั้น พวกเขานิยมสักที่ใบหน้า หากคุณเคยเห็นในรูปก็จะเห็นว่าพวกเขามีหน้าตาที่ดูเกรงขาม ทั้งชายและหญิงของเผ่าจะสักเพื่อแสดงถึงความกล้าหาญ ความแข็งแรง รอยสักนี้ไม่ใช่เพียงแค่ค่านิยมความสวยงาม แต่มันมีความพิเศษที่แตกต่างกันออกไปในแต่ละคน นั่นคือหากว่าผู้ชายคนไหนตายในสนามรบ พวกเขาจะสามารถแยกแยะได้ว่าผู้ชายคนนั้นเป็นใคร มาจากครอบครัวตระกูลใดได้จากรอยสักบนใบหน้า ซึ่งรอยสักนี้เป็นเหมือนการบอกอัตลักษณ์บุคคลได้เลย ชนเผ่าเมทไวอาศัยอยู่ในประเทศอินโดนีเซีย เราเคยนำเสนอเรื่องของชนเผ่านี้ไปแล้วครั้งหนึ่ง ผู้หญิงในเผ่ามีค่านิยมที่จะทำฟันให้แหลมๆ เพื่อที่จะดูสวยงาม และเชื่อว่าผู้ชายก็ชอบและคลั่งไคล้พวกเธอมากขึ้น เนื่องจากชนเผ่านี้ยังเร่ร่อนและอยู่กับธรรมชาติ วิธีทำจึงเป็นธรรมชาติมากๆ โดยการเอาไม้ มีด หิน ค่อยๆตอกฟันทีละซีกทีละซีก และฝนให้มีรูปร่างแหลมอย่างที่ต้องการ ขนาดพวกเราไปหาหมอฟันที่มียาชา พวกเราก็ยังกลัวการไปหาหมอฟันเลย ยอมรับความอดทนเพื่อความสวยงามของพวกเธอจริงๆ ดายัค ที่ชนเผ่าพื้นเมืองดั้งเดิมของเกาะกาลิมันตัน หรือเกาะบอร์เนียวในประเทศอินโดนีเซีย สิ่งที่คนทั่วไปจดจำได้เกี่ยวกับชนเผ่าดายัคนี้ก็คือ ในสมัยก่อนนั้นจะมีพิธีกรรมการถ่วงหู โดยจะกระทำกันทั้งในชายและหญิง และในตอนหลังเหลือเพียงทำในผู้หญิงเท่านั้น มันเป็นสัญลักษณ์ที่สื่อถึงความสวยงาม ความมั่งคั่ง ความอยู่ดีกินดี ความอุดมสมบูรณ์ ซึ่งจะทำกันตั้งแต่เป็นเด็กทารกอายุไม่กี่เดือน เริ่มเจาะหูก็จะเอาห่วงใส่เข้าไป และทยอยใส่ไปตามอายุที่มากขึ้น ทำให้เมื่อโตขึ้น หูก็จะยาน เพราะมีห่วงหลายห่วงและมีน้ำหนักมาก ดังนั้นผู้ที่ทำได้ก็จะต้องมีความอดทนเป็นอย่างมาก คนไทยนิยมปากกระจับ ฝรั่งนิยมปากอิ่ม นี่คือข้อแตกต่างที่เห็นได้ชัดเกี่ยวกับค่านิยม แต่ในอีกด้านหนึ่งชนเผ่าเซอร์มา และชนเผ่าเมอร์ซี เป็นชนเผ่าที่อยู่ในประเทศเอธิโอเปีย พวกเขามีค่านิยมความงามคือ ผู้หญิงจะต้องเจาะปากและฝังจานไว้ที่ริมฝีปาก ที่สำคัญก็คือ ยิ่งใหญ่ก็ยิ่งดี ยิ่งสวยงาม และผู้ที่ฝังจานนี้จะดูเป็นผู้หญิงที่มีค่า สมควรแก่การได้สินสอดราคาแพง ผู้หญิงทุกคนที่เริ่มเข้าสู่วัยสาว จะได้รับการทำพิธีฝังจานโดยการบากริมฝีปาก เพื่อให้สามารถใส่จานลงไปได้ โดยแรกเริ่มก็ใส่จานชิ้นเล็กๆ และค่อยๆเปลี่ยนให้ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น ตามวันและเวลาที่ผ่านไป เมื่อนานเข้า ปากก็จะใหญ่พอที่จะสามารถใส่แผ่นดินเผาลายสวยๆได้ เราจะเห็นจากรูปว่า เมื่อถอดจานออกริมฝีปากของหญิงสาวเหล่านี้ ก็จะห่อเหี่ยวทิ้งตัวลงห้อยลงมา โดยในปัจจุบันหญิงสาวเริ่มมีการปฏิเสธค่านิยมนี้บ้างแล้ว เพราะมันนำความเจ็บปวดมาสู่พวกเธอ ชนเผ่าจระเข้หรือชนเผ่าแชมบรี พวกเขาอาศัยในปาปัวนิวกินี พวกเขามีความเคารพบูชาจระเข้ว่าเป็นสัตว์ที่ศักดิ์สิทธิ์ เขาจึงนิยมใช้มีดกรีดผิวหนังบนร่างกายของตัวเอง ให้เป็นรอยขรุขระเหมือนกับหนังของจระเข้ ซึ่งแน่นอนว่ามันเป็นพิธีกรรมที่สร้างความเจ็บปวดแก่ผู้ที่เข้าร่วม และการกรีดนี้ก็เป็นการทำสดๆ ไม่มียาชาแน่นอน หลังจากกรีดผิวหนังแล้วก็จะมีการพอกด้วยสมุนไพรสูตรเฉพาะของชนเผ่า ซึ่งสมุนไพรนี้จะทำให้แผลสมานดีและนูนสวย บางคนไม่สามารถทนพิษบาดแผลได้ จึงมีผู้เสียชีวิตไปมากมาย แต่สำหรับคนที่ผ่านมันมาได้ พวกเขาก็จะภาคภูมิใจกับลวดลายบนร่างกายของตัวเองเป็นอย่างมาก มันแสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งกล้าหาญและเป็นหนุ่มเต็มตัว